เจ้าหญิงแมว <laughs> เอ๊ะ เอ๊ะ ทำไมฉันถึงเป็นร่างแมวล่ะลาลาลาเอ๊ะเจ้าแมวเป็นอะไรล่ะดูไม่มีความสุขเลย เอ๊ะนางฟ้าเหรอคุณนางฟ้าขาจริงๆฉันไม่ใช่แมวค่ะฉันเป็นเจ้าหญิงแต่ว่าถูกแม่มดสาปให้เป็นแมวค่ะอ๋อจริงๆมันก็มีวิธีแก้อยู่นะจ๊ะน้องเหมียว วิธีแก้ก็คือ 1. ดอกไม้กาโกะบนภูเขาสูง 2. ไฟมังกร 3. เหล็กในผึ้งนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะที่ช่วยบอกหนูจ้าบ๊ายบายนะจ๊ะปิ้ง เฮ้ยไปลุยกันเถอะทุกคนยูฮู Let's go กากา เฮ้ยต้องปีนข้ามกาไปสินะเฮ้ เฮ้ดอกไม้เอ๊ะ ดอกไม้พูดได้เหรอเนี่ยขอโทษนะคุณดอกไม้ฉันขอหยิบเธอไปได้ไหมโอเคก็ได้แต่อย่าทำอะไรฉันเลยนะ ฉันไม่ทำอะไรความรุนแรงเธอโอเค ชิบขอบคุณนะคุณดอกไม้คุณช่วยฉันได้เยอะเลยอ่ะพูดลูกนี่ไปกันเร็วไม่นะดอกไม้เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดวิ่งถ้าไม่มีดอกไม้ฉันก็ต้องตายแหละ ด่านต่อไปหมวกกันน้ำย่าแต่แน่ กระโดดลงน้ำกันเลยเฮ็ดย่า ตุ่ม บุ๋งบุ๋งบุ๋งใต้น้ำลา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  ชิบ คุณมังกรตื่นสิคุณมังกร คุณมังกรใจเย็นๆก่อนนะจ๊ะฉันมาทำภารกิจน่ะช่วยเป่าไฟให้ฉันหน่อยได้ไหมครั้งเดียวเองนะพ่นไฟให้หน่อย ก็ได้ครับเฮ้เอา1 2 3ย่าอู้ อะพัวอะพัวปิ้วเย่ชิบขอบคุณนะคุณมังกร เอ๊ะงั้นฉันขอหลับก่อนนะปิ้วปิ้วปิ้ว <laughs> บายบายจ้าฉันขึ้นบกแล้วนะ เฮ้เหลือแค่ภารกิจสุดท้ายแล้ว เฮ้ เฮ้ฟึ่งถอดหมวกแล้วทุกอย่างครบ yes S V V V ย่าอ้าวเดะ เจ็บเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะจริงสินางฟ้าบอกว่าอย่างสุดท้ายคือเหล็กในผึ้งเราจะได้กลับเป็นร่างเดิมแล้วว้าว เย้ ได้แล้วไม่เป็นไรได้แล้วสินะ โอเคจ้าเดี๋ยวฉันจะให้น้ำยาเธอไปกินนะจ้าคุณนางฟ้าขอบคุณนะจ้า อ่ะชึบ เอ๊ะกลับกันเป็นเหมือนเดิมแล้วขอบคุณอาจารย์นางฟ้าจ้าบ๊ายบายวิ่งวิ่งปอง เฮ้เย้กลับเป็นร่างเดิมแล้วเอ๊ะแต่รู้สึกอิ่มขึ้นมาเลยแฮะพอกินน้ำยานั้นน่ะแฮะกลับบ้านดีกว่า วิ่งวิ่งวิ่งเย้ เบื้องหลัง โอ้ยวาดซะเยอะเลยเนี่ยออยออยออย